สวัสดีครับวันนี้เราจะมามีโอครับสตาร์ทไม่ติดครับไม่รู้เป็นไรครับผม ไฟมาน้ำมันไม่รู้มันมาไหม
นี่เรามาตรวจเช็คบริเวณ
โอ้ ตรวจเช็คบริเวณรอบๆครับว่ามันเป็นไร เจอโอ้เจอแล้วครับผม สายอากาศน้ำมันมันหลุดครับ ทำเครื่องใหม่ครับ เพิ่งหาสาเหตุเจอสตาร์ทไม่ติด ได้ลองสตาร์ทกันครับผม
ดูก่อน
เปิดโช้คก่อน
แบตก็หมดครับผมเดี๋ยวสตาร์ทขาเอา
แบตก็หมดครับ ร้อยดันพันเดือครับวันนี้ เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับ เครื่องเงียบดีครับผมทำเครื่องใหม่ครับ ขอบคุณที่ รับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ